อีกรอบนึงอีกรอบนึง Happy birthday to you ก่อน
Happy birthday
เอาเวอร์ชันมาน่ะเอาเวอร์ชันมาน่ะ Happy birthday to you เวอร์ชันมานะเร็วๆ
เมื่อกันใด
เอา
Happy birthday to you นี่แหม
อยากลองนี้ก็ลองเลยลองแล้วก็ลองเลย
Happy birthday เอาเราให้เอ้ย
To you Happy birthday to you
เค้กหลุดมือได้ไหม
Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวเปล่าอวยพรก่อน
สองคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในสุขกับการเฮ็ดงานไปทางไหนมีแต่คนรักคนแพงคนชื่นชอบ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโอเคแล้ว
เอาซองผับปลาคือเอามาไว้แท้
เอาส่วนจะเปล่า ส่วนคุยกันก่อน
ให้น้องสาวทั้งสองคน
ไอ้ก่อนไอ้ก่อน
สองอันอังเปาก็ได้
ผับปลาบ้านมานะเด้
ได้
สาวด้วยเป็นเด็กดีขอให้
อ บ่มีได้อังเป่ามีแต่ผับปลา
ตลอดไปเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปรัก
หักแท้เบิ่งแย่ง
เออ
เอาคู่กับบ่มีหยังไห้ดอกกับไห้ ลูกๆทั้งสองคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆมั่งมีสีสุขอายุวัฒนะสุขภาละนะครับตั้งใจทำงานเป็นเด็กดีบ่ได้มีหยังหลายสำหรับบอมแบมพี่น้องบ่ได้มีหยังหลายบ่ได้เว้าหยังยาก
สำหรับสองคนนี้ไม่มีอะไรพูดมากเลยจริง
ฮอดเวลาเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นเพราะว่ามี
จริง
ผู้คอยดูแลที่ดีนั่นก็คือครูเอและที่สำคัญก็คือแม่ปิยพร เป็นผู้เบิ่งแย่งดูแลตลอดการทำงานเป๊ะๆๆๆพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวสองคนก็คือน้องบอมน้องแบมมื้อนี้พาน้องมานะพาท่านยศสารลำดวนแล้วก็ ไอ้ น้องจอนไอ้ น้องต่อแล้วก็ไอ้แจ๊ด ไอ้ ครับคนบอก
แอดมินแอดมิน
แบบนี้
คนสวย มาให้กำลังใจแล้วก็อวยพรให้เนาะบ่มีหยังให้มีเพียง บ่นี่แหละคือเป็นกำลังใจให้ลูกๆได้สู้ต่อไปถึงว่าเราไม่ค่อยมีเวลาได้มาเจอกันแต่ว่าพี่น้อง ส่งข้าวส่งน้ำอยู่ตลอดอยู่เด้ เอากันที่ก็จากปากไก่สิว่ามีแต่ไก่ว่ามีแต่ไก่เบาเอาให้ออกให้ฟังจากปากลูกๆสองคนมาไปเคยเอาเนื้ออยู่ได้กินมาฝากบ่ อีหลีพี่น้อง
แล้วก็มันพี่ขึ้นพี่
เราอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะเราบอกน้องแบมเนาะแต่ว่าอันนี้อยู่ได้กินก็คือคอยหยิบยื่นช่วงให้ลูกให้เต้าอยู่ตลอดความหักความเพียงที่เราเคยมีให้กันตั้งแต่แกล้งปลาลูกคอกปลาลูกคอกนี่ เลี้ยงมานี่พี่น้องก็เริ่มเจริญเติบโตเริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆก็เริ่มวายเก้งเริ่มไปหาอยู่หากินเป็นเส้นทางนะครับเขาบ่เคยถิ่มบ่เคยปากันหักแพงเบิ่งแย่งกันตลอดเราจะรักกันแบบนี้ตลอดไปและดูแลกันแบบนี้ตลอดไปนะลูกเด้อเจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปจ้า
เป่าเค้กยังอ่ะอยากกินเทียน
เออไป
เอ้ยอยากกินเทียน อยากกินเทียนนะจ๊ะ ว่าอยากกินเค้กไม่ว่าอยากกินเทียนนะ
เดโทโย บอแบกกับเป่าบุระเคิง
เอาบ่ให้ดับลูก
อย่าไปเรา
เอาบักหลาทีนี้สองผับปลาอันนี้บอกบุญนี่นี่มันบ่
อันปลา
สองหัวปลา
บ้านน้อง
อ๋อ
เป็นงานทำการเนาะ
มือใดมือใดที่มือใด
วันที่ 13 มีนานะครับ
ที่
ยกเสาบานน้องมานะ
สามีนี้เสี่ยวเสาลงหลุมมันบ่
13 มีนายกเสาบ้านน้องมานะ
เสาลงหลุม
อันนี้เป็น
กำลังใจ
รางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
นี่
มานะ
13มีนายกเสาบ้าน
เออ
11มีนาครบปีบ่น้องมานะ
อาจสิมืดเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นวันเกิดมันก็ต้องมืดเนาะ
เลยไปเลย
สู้ๆเฮงๆปังๆตลอดไป
แล้วนั่งอะไรอีกคนนึงอีกเนี่ย
หักแพงเบิ่งแย่งกัน
แม่
เขาก็ไม่ได้ถ่ายร่วมถ่ายอย่างเนี่ย
ให้รูปนี่นานา
ถ่ายรูปรวมเนี่ย
เจ็บ
มันคือหยอดแสงไม่ถ่ายข้างนอกวะ
ไปสิถ่ายให้บัดนี้
มาพัชไทย
ผู้ใดไทยให้
อันนี้ที่จอนนี่
เจ๊แตก
มาคนไทยกันได้ไหมมา
ไอ้แค่ถ่ายรูปแม่น้ำแล้วก็
ให้น้ำเนี่ย
อ่ะไปไปไป
อย่าเป่าหยอดที่ละตัว
แต่เธอจะของมัน
ส่อง
มาสีไทยปวดขาแบบ
เอานางลงได้บ่หันนะ
อันหนึ่งสอง
ครบรอบเท่าไหร่อ่ะ
มันก็มืดแถหนึ่งสองได้อยู่
มืดบ่
ผู้ใดยืนอยู่ไกลไฟหลอดเด้อ
ว่าแม่ก็ได้เขา
เนี่ย
แม่น
เรารอ
แสดงว่าฉันบ่รอดได้นี่
ผู้ใดอยู่ไกลไฟหลอด
รอด 23
23แล้วเหรอแก ขอให้ได้ ปีนี้ขอให้ได้นี่เดี๋ยวให้ได้ทั้งเงินได้ทั้งทอง
เออมันมาอะไร
ที่นี่ให้มันหมานปัง
มันทายมองไหนนี่
เก็บท้องแทงไปเลยเก็บ
แกมือเท่าบ้านก็ติ
อันนี้บ่
ท้องแทงคนละ
กดเลย
อ่ะ
ได้บ่
ได้แล้ว
อันนี้มันช็อกโกแลตบอก
โอเค
แม่เป็นช็อกโกแลตข้างใน
ได้ละบอก
โอ้ดีใจน้ำตาแฝดครับ
เอาก็ได้ทายบ่นี่มันก็บ่ไปเวลาก็บ่ไป
บอกคอยกดสต็อปไป
เอา
จะไทยระบบนี่
แม่ทายแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
พี่น้องฮักแพงเบิ่งแย่งกัน มาด้วยมาด้วยอันนี้จากไหนนี่จากไหนนี่ อ๋อพ่อฮักบอมแบมเอาให้หลังเวทีไปเลยแล้วจะไปคลองทั้งเวทีอีก ให้กำลังใจลูกกำลังใจเต้า นี่
เฮ้ยเพราะว่าพนังเฮ็ดอยู่วังหัน
อะไร
พนังเฮ็ดอยู่วังหัน
เอาอวยพรพ่อฮักก่อนนะ
ค่ะก็ขอให้คุณพ่อนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆสุขๆมันๆนะคะเด้อ ให้เป็นให้ฮักของแบบนี้ตลอดไปค่ะ
พอนะ อันนี้อยากกินได้เค้กสบายดี
ผู้จองจะกินเค้กกันนะกินได้พี่น้อง จะพาเพื่อนถ้าได้ปาดอยู่เพื่อจะจองจะกินไปกินแล้ว ป้อนเลยได้แบบนี้
พี่น้อง
โอ้ยมีคนรักกินแล้วเด้อ
อ้าว ไฟดับค่ะ
ไม่ดับพอดี
ไอ้สุดปาก
ไอ้สุดปาก
นี่มาอีกที
ก็เลยเลี้ยวไปอีกเลยพี่น้องไฟดับแล้ว
ไม่ปียพอแล้วยังเห็นผมมาแล้วยังไฟดับ
ของปากของปาก ดีใจเอาใจสลัดครับพี่น้องมันเป็น Happy Birthday ลูกสาวน้องบอมน้องแบม
ครูไก่มาพามา Happy Birthday พี่บอมแบมครับพี่น้อง
ล่าสุดจากซิมเค้กพะนะ จากซิมเค้กพะนะ
น้องมาแดกซิมเค้กแล้ว
ไอ้เพื่อนบาท ให้เจ้าของบาท ว่าสั่นไก่ให้เจ้าของซิมต่อเด้อ
มีคนละกินเค้กแล้วพี่น้อง
จังไปต่อเด้อเนาะ
มีละกินแล้วละกินแล้ว
ล่าสุดจากกินเค้กแล้ว
<laughs>
อยากละวันเนี่ย
โอ้ย
อยากแล้ว
อีหยังอะดิอีหยังอะดิอีหยังอะดิ
แซ่บแซ่บ
กินแล้วนะคะ
เอื้อยบ่มีน้ำปาดบ่ก็อยากกินอีหลีได้นี่
เอาสอนมาตามเม
ฮะ เอามาให้แล้วก็ต้องกินน้ำมัน
เราชอบกินเค้กก็จะภาพแล้ว
นี่ล่ะ
อีหยังกินก็จะภาพนี่ดิ
แข็งแรงแล้วเราไปรวยนะ ไก่แล้วบอกไก่ไปแล้ว
สงสัยเฮาขี้ดื้อคัก ก็จะภาพแล้ว
ไปละเด้อได้แล้ว
ไม่ละเด้อ ไปของเขากะ
อยากกินเค้กมื้อนี้ก็ได้
เนี่ยก็
อยากกินเค้ก
จะกินเค้กโอ้ยได้กินสับ เต้นว่าดีเต้นอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเมื่อนี้ โอ้ดะ โอเคจ้าจะใส่คลิปนี้แค่ก็ขอฝากกันไว้สำหรับคลิปหน้าเขาพอกันไหมจ้าสวัสดีจ้า